สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะเมื่อนี้เฮาอยู่กันที่เต็นท์นรากรนะคะเฮามาจอบเบิงระหว่างเพิ่นรอขึ้นฉากเพิ่นเฮ็ดหยัง
ครับผม อ้ายจ๊ะเอ๋
เอ้ยสบายจังเลย
สบายจังเลยมีแฮงมากเลยครับตอนนี้
ใช่เต็นท์ก็เย็นปิดแอร์เหรอ
เย็นไหม เปิดแอร์
เอาเปิดมาขึ้นหาภูมิลงสั่น
เอามันเกิดถ้าเปิดคือมันสิหนาวไง
ที่เธอไม่ต้องเอาไว้ใกล้ก็ได้เอาวางไว้กับโทรศัพท์ก็ได้ใช่เสียงมันเข้าอยู่เพราะว่าถ้าเอาไว้ใกล้
โอเคอ่ะ มันจะเสียงแตก
เสียงมันแตก
โอเค วันนี้เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่
หมอนวด
เจนาอ๋ออ๋อ
<laughs> เกลียดเกลียดไม่มีรถ
เอาละรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่
ชา
พี่น้ำมาแวะมาเล่นกับผมนะครับ
ขออนุญาตนั่งสูงๆหน่อยนะคะ
อ๋อตามสบายเลยครับ
เพราะว่านั่งล่างไม่ได้
นั่งนั่งล่างมันจะเป็นยังไงครับตะคริวจะกิน
เอ่อ นั่งล่างมันไม่มีที่นั่งนะคะ เรามาจอบดูระหว่างรอขึ้นฉาก ว่าเต็นท์นี้ทำอะไรเพราะว่าเขาเก็บตัวเงียบมากเลยนะคะ
วันนี้ปวดขาแล้วก็น้องบอกว่าหลังตึงแล้วก็เลยให้น้องมานวดหลังให้ครับ
จริงๆปวดปวดเหมือนกันนะปวดช่วง
ปวดทั้งตัวใช่ไหม
บั้นท้ายขึ้นมาไหมช่วง
เขานั่งโดนนั่งขับรถเรื่องแล้วก็เอายืนทั้งเวทีโดนสอง
โอ้นั่งขับรถ เอ่อบางเทื่ออย่างใส่ส้นสูงยืนทั้งไปที่โดนๆจะเป็นมึนขาจวดจวดขึ้นเป็นบ่
ใช่ ว่าเปลี่ยนแต่ว่า
เป็นมึนๆขาเป็น
ย่ามท็อปนางลงอ่ะสิปวดเที่ยวลุกเที่ยวนางขึ้นไป
เป็นมึนขาขึ้น
รองเท้าลำผู้ชายก็สูงเนาะก็ซ้ำรองเท้าส่วนสูง
วันนี้ลำสว่างอยู่แล้วนะ
วันนี้ลำสว่างอีกแล้ว
จบเรื่องนะเธอ
จบเรื่องแล้วต้องสู้ครับ
จบเรื่องนะคะ
แต่ว่านี่จนพี่น้าบอกเอาเอาถอดจบถอดมันแจง
จะว่าเอาทอ
ค้นหัวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ถ้าไม่ต้องขอบคุณภูเขาลูกนั้นจริงๆนะ
มันบังแสงไว้ให้เรา
ใช่ถ้าไม่มีภูเขาลูกนั้นก็คือแบบว่าแดด
แจ้งโคโลเลยนะครับ
แจ้งโคโล แล้วมาที่นี่พอ ตะวันขึ้นแล้วมันก็มีต้นโพต้นนั้นอีกบังให้เรา
ต้นโพใหญ่ทั้งนั้น
ใช่
พอลงหานปุ๊บแจ้งเลยแสงอาทิตย์ออกเลย
วันนี้น่ะ จบเรื่องจะสายมากอยู่นะเพราะว่า
เพราะว่ามีพิธีการเยอะ
ใช่พิธีการเยอะ
พิธีการหลาย แต่กะน่ะเพิ่นพ่อเพิ่นอยากให้รำจบเรื่อง
อืม
เฮากะต้องรำจบเรื่อง
แต่จบ ต้องจบเรื่อง
เตยล่าสามเพลงอีหลี
เธอท่องอันนั้นไว้นะ พ่อบอกหรือยัง
ยังเลยต้องอะไร
เขาได้ยินมานะ เขาได้ยินมาว่าจะรำเงินเต็มพาอีกนะ
เรื่องอะไร เอา เงินเต็มผ้า
ใช่ดงบัวลำพูสามงานอ่ะเขาจะไปขั้นหนึ่งงาน
เขารำเป็นอะไรวะตอนนั้นอะเออ
เอ้า
เขาเป็นเงินเต็มภาค
ก็เป็นพระเอกดีตัวออกช่วงแรกๆภาคตอนต้นเหมือนตอนปลายเป็นเพชรธีรพัฒน์คำเหมือน
อ๋อคำเหมือนปราบปราบจระเข้เหรอ
ใช่ปราบจระเข้
มีอีหลีบ่นี่
อีหลีอันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อ คือก่อนรำคือลืมไปหมดเลยนะนี่ อย่าบอกนะพ่อจะเซอร์ไพรส์นะ
จริง
พ่อโดนเซอร์ไพรส์กลับเลยนะโทษเซอร์ไพรส์คือจำก่อนรำมาได้เลยเดี๋ยว
<laughs> ไม่ อันเมื่อคืนนี่เห็นธนาชัยไปนั่งคุยกับพ่อก็ได้ว่าอัน อันไม่อย่างคือได้เขาอันเอื้อนเขาเฝ้ากันไว้แท้อัน พ่อว่าสิรับเรียกนี่ประสันแต่ของบ้านได้แจ้งศิลปินสิเสื้อไผ่ปะนะ
อุ้ย
แต่ได้ว่าอย่าง
พ่อครับพ่อโดนเซอร์ไพรส์กลับเนี่ย <laughs> ผมจำไม่ได้
<laughs> อย่าจ่อเลยเด้อสะดอก แต่ลำลำเรื่องนี้สนุกนะ
สนุกสนุก
คนคนก็อยู่ด้วย
ใช่
เงินเต็มผ้า คราวนี้นะเก้าสิบสิบเอ็ดหนองบัวลำพูมันเป็นสามงานไงเขาก็จะ
ต้องสลับเรื่องรำดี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 
เอามาสลับเรื่องลำมันก็ไม่ไกลกัน
เพราะว่าเพื่อนเป็นหาเรื่องเธอเพื่อนไปเบิ่งซ้ำเนาะเพื่อนจะได้เบิ่งเรื่องใหม่
อืม หนองบัวลำพูเราก็ยังไม่ได้รำเรื่องนี้นะ
ยังไม่ได้หรอ
อำเภอเมืองอ่ะมีแต่รอบนอกเพราะปีที่แล้วไม่ค่อยได้ไป
ปีที่แล้วไปเที่ยวเดียว
เดือนนี้หาที่อ่ะหนองบัวลำพู
มันบอก ก็ดียุบ
วันที่หนึ่งเนาะหนึ่งเก้าสิบสิบเอ็ด ยี่สิบสอง
เขาว่าไม่ไม่ไกลจากขอนแก่นนี้
อืม คือเดือนนี้นะแบบว่าประหยัดค่าห้องมาก
เพราะว่านอนห้องห้องพักแมน
นอนห้องทุกวัน
ใช่
แล้วคราวนี้วันนี้เสร็จก็กลับไปนอนห้องแล้วค่อยไปกาฬสินธุ์
ประทับใจ ผ่าเขาก็ได้ซักเนี่ยเขาก็ได้แบบเราได้ดูแลตัวเอง
เออ กาฬสินธุ์เสร็จก็กลับมานอนห้องค่อยไปไอ้นี่
วันนี้ก็ไปนอนห้องก่อนนะนี่
ใช่
เขาไปนอนห้องก่อนนะ
ไปนอนห้องเหมือนกัน
แล้วค่อยไปกาฬสินธุ์ก็ไม่ไกล
ใช่กาฬสินธุ์เสร็จน่ะก็กลับมานอนห้องแล้วก็เข้าไปคอนสารเสร็จจากคอนสารเขาจะได้เปิดห้องแค่หนึ่งวัน
หนึ่งวันแล้วก็กลับมานอนบ้านพักอีกหนึ่งรอบ
สักครู่ค่ะ
ว่าไงครับเลขาเลขาเจ๊
เออเลขามาอะไรคะ เลขาหล่อนมีพิรุธนะคะ
<laughs> เลขาเป็นคนชอบเลิกลากอย่างเงี้ยนะครับแต่ไหนแต่ไร
เล เลขา เลขาโป๊ะแตกมากค่ะไม่มีการแบบว่า save เลยค่ะ
พวกมีการ save กันอย่างทั้งสิ้น
หลังๆมาเพิ่นมาแต่งงานได้ฉากเรียก
มาแต่งงานเถอะ
อืมเพิ่นเฮ็ดตัวที่ตัวเดียนเกินไป
ก็เฝ้า
จักปูจักสูตรเนี่ย
ก็เฝ้า
เธอเรื่องยังไม่ได้มาถามเรื่องตลกเลยตลกเป็นยังไงบ้างได้ดูสักทีหรือยัง
ตลก
ตลกเราอ่ะ
จะดีสนุกมาก อีหลี
จริงไหมนี่เอาดีๆดี
จริง เขานอนเบิ่งเขาก็ได้หัวเนาะ
เอาดีๆดี
จริง ตลกจริงๆเธอไม่ต้องมาถามหรอกเธอถามจากหลายๆคนแฟนคลับบ้านเฮากับว่าดีครับตลกปีนี้
มันบอก มันบอก อัน คือบางครั้งน่ะ feel มันมาเองไงเราขึ้นไปอยู่ตรงนั้นแล้ว feel มันจะมาเองสินะ
เธอเชื่อไหมว่าตลกอ่ะเขาบ่ได้ม่วนเฉพาะตอนเธอออกตลกเธอออกฉากน้ำเฮาเธอก็ตลก
<laughs> เมื่อคืนอัน เมื่อคืนก็สนุกเนาะเมื่อคืนก็สนุก
สนุก ผู้เฒ่าก็นั่งหัวเราะนั่งทางหน้าเวทีมันทำให้แบบว่า
อืม
เธอถามความรู้สึกเธอเธอเธอใจชื้นบ่ย่ำเรียนไปแล้วคนในหัวนี่ประเทศนะครับมันทำให้เราอยากเล่นต่อเล่นไปอีกนะ
ชื่น ใช่แล้วมันทำให้เราอยากเล่นต่อถ้าเป็นแบบว่าคันถ้ามีคนมากวนหรือว่า เอ่อขี่เรามาวนจังซี่ เขาไหนไม่แต่อยากตัดอยากตัดอยากตัดออก
เขานั่งฟังในเตียนนี่ ตอนตลกออกเนี่ยได้ยินฮอดเสียงคนหัวเราะทางหน้าเวทีมันดินี่คือแบบว่านี่มันตลกจริงๆคันว่าเงียบนี่เอ้าคือบ่หัวคนคือบ่หัวจังซี้
อืม ใช่แล้วมันมีความสุขนะเวลาคน ที่แรกเนาะมันเอ่อกว่าจะได้เรื่องนี้ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันเราเปิดวงก็โดน โดน
โดนตำหนิ
โดนตำหนิเยอะแล้วก็ต่าง
นี่แหละเรื่อง เรื่องตำหนิเรื่องติมาก็ดีครับเพื่อนจะได้ให้เราแก้ไง
ๆใช่มันเป็นกระจกส่องให้เราไงเราก็ได้มาปรับตามที่เขาแจ้งมา
เนี่ย
พ่อแห่งแจ้งเปลี่ยนเรื่องผุนตัว
แน่นอน
เปลี่ยนเรื่องเลยเด้อลูกว่าซั่นเอาบ่เกี่ยวกับอันนี้ก็ได้ที่แรกน่ะ
แต่พูดถึงพล็อตเรื่องมันดีแล้วนะพล็อตเรื่องมันมันเล่นได้เยอะนะเนี่ยไอเนี่ย
บัดที่นี่ พอหลังจากที่เอ่อออกงานได้เจ็ดงานเนาะ งานที่แปดเรามาเล่นที่ขอนแก่น
ตอนแรกเธอบ่ได้เล่นเป็นเมียผู้สาวนาคแมันบ่
แมน เขาให้พ่อวินเรียนเพราะว่า
อันนี้แหละคือจุดพีคเลยเพราะผู้สาวได้เนี่ย
เพราะว่าพ่อวินนั่นนั่นพ่อวินเคยว่านั่นขันเล้าเรียนนั่นผู้ชายน่ะเขาเมาแล้วบ่หลายขันเล้าเรียนผู้หญิง ตอนซ่อมกระตายหัวอยู่ได้แต่พอมามาเล่นจริงๆมันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่ตัวตนของทุกคนนั่นแหละ
อ่า ไอ้เฮาเบิ่ง TikTok มันมีคลิปหนึงที่เธอเอาไปลงหรือผู้ใดแฟนคลับเอาไปลงที่ว่าเอาหมอนฟาดหัวแม่เฒ่าแล้วผมรุ่นออกนะแล้วเธอก็กอบแม่เฒ่าว่าอย่าไปเก็บลูกมันสกปรกนะ
เออ
เอาบ่เก็บมื้ออื่นกูสิเอาหยังเล่น
ได้หลายช็อตอยู่นะ
ไอ้ชิ
ได้หลายช็อตอยู่ ตอน คนชอบเท่าที่ถามเนาะคนชอบที่สุดน่ะคือตอนตอนสู่ขวัญ
ต่อสู้ขวัญนะ
นนใช่อันนั้นกับหัวซูมือพอภาพน่ะเธอ
เราบอกให้ฟังอยู่
แล้วแต่สถานการณ์แต่ละวัน
หน้าเธอก็เป็นตาหัวเนาะ
ถ้าแต่งหน้าอื่นมันมันมันจะไม่ขำนะ
หน้าเธอแบบเป็นตาหัวไงเธอรู้ไหมช็อตช็อตที่เธอเป็นผู้สาวหน้ากับมัน
แล้วคราวนี้ตอนนั้นตอนที่เขาบอกไปนั่งอยู่หน้าบ้านน่ะแล้วก็ไปนั่งลงนั่งเฉยๆนะแล้วแล้วเขาก็ทำหน้านิ่งๆแล้วก็ทำตาลอกแรกมุมนั้นมุมนี้สินะ
คนกับหัวอยู่ไปเลย
คนกับหัว เดี๋ยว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  มันมีแต่คนมองสินะ
มันมีคลิปแบบว่า คนแบบว่าพาแม่มาฟังรำแล้วถ่ายตอนที่ตลกเล่นด้วยนะ
เหรอ
ผู้หญิงผู้เฒ่าผู้หญิงหัวเราะบักคักเลยก็เห็นอ่ะ นี่แหละถือว่า
ดีใจดีใจถ้าคนถ้าคนหัวร้อนอ่ะมันมันเป็น
แมน
มันก็เท่ากับรางวัลของตลกนั่นแหละคือแต่คำว่าตลกมันก็ต้องทำให้คนหัวเราะ
แมนครับ มันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่ยากมากนะสำหรับเราเฮ็ดให้คนหัวเนี่ยเฮ็ดให้คนไห้ดีง่ายกว่าเฮ็ดให้คนหัวดิ
ใช่ ใช่ไหม
แมน แบบเฮ็ดให้คนซึ้งบางทีแบบนักแสดงก็ไม่ต้องแสดงอะไรเยอะเอาดนตรีมาเข้าคนก็ซึ้งตามแล้วแต่ว่าตลกเนี่ยเฮ็ดให้คนหัวนี่มันยาก
เออ แล้วคือบาง feel น่ะ มันไม่ได้อารมณ์ดีทุกวันเห็นไหมบางบางครั้งเราต้องเจออะไรมาบ้างเออเราต้อง
สร้าง feel ตัวเอง สร้าง feel ตัวเอง
เราต้องเจออะไรมาบ้างในแต่ละวันหรือบางครั้งเราอาจจะมีปัญหามีเรื่องทางบ้านมีเรื่องครอบครัวมีอะไรสิแต่พอถึงเวลาก็ต้อง
ก็ต้องแสดงเต็มที่ถ้าเป็นคนหัวเราะ
ต้องทำให้คนหัวเราะอ่ะ ใช่
นี่แหละถึงบอกไงว่ามันยาก
วันนี้พี่สาวก็ให้ตี
นะ
เออตอนตอนเหียหน้าพอดี
เดี๋ยวเรามาเห็นไหมมีแต่คนชอบ
เรียนเรียก
มีแต่คนชอบเท่านั้นแหละ
อันไม่ค่อยได้ถ่ายถ่ายล่าสุดตั้งแต่ตอนไปงานมินิด้วยกันเนาะตั้งแต่ไป งานมินิด้วยกัน
ที่หลังเวทีก็ออกฉากพร้อมกันออกอะไรก็ไม่ได้พอกันมาไหน
เออ ไม่ค่อยได้มาแล้วเทียเพิ่นลงจากอะย่านเพิ่นอยากนอน
นอนจริงๆนะเธอบางวันอ่ะ นอนหลับอีหลีเพราะว่าร้องเพลงมาทำไมเสร็จแต่งหน้าปุ๊บก็หลับเลยคนมีเวลาเดี๋ยวพักอยู่ประมาณสองชั่วโมงอย่างนั้นเลยนอน
เออ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสก็เลยเดินมาหานะคะ
เห็นเต็นท์เปิดไฟอยู่ใช่ไหม
เห็นเปิดไฟอยู่ ที่แรกเดินมานี่แหละอ๋ออีเทนกับอยู่เปิดไฟอยู่เออขับมาก่อนสินะ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะให้เพื่อนพักผ่อนคุณ กำลังนวดเดี๋ยวจะได้จองตัวอยู่นะคะเพราะปวดหลังมากเลยเขาบอกว่าอีกคนนึงแม่หมอก็นวดดี
จองตัว แม่นี่น้องเขาบอกอยู่ว่าไม่หมอกันนวดดี
แม่หมอก็นวด
แต่ว่า
ไอ้เนยไอ้เนยน่ะตัวเล็กๆน่ะ
น้องผู้หญิงเหรอ
เนยหน่อยเออไอ้เนยแหมไอ้เนยอั่น ไอ้เนยเดอะเบสแหม ทอมหน่อยอั่นแหม
ไอ้อ้วนน่ะเหรอ
เออ
นวดได้เหรอ
นวดดีมือหนักน้ำหนักได้ใช่
เออ
เลิศเลิศ ไปแล้วค่ะทุกคน
อ่า